สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่า หมู่นกจ้องมองเท่าไรไม่เห็นฟ้า ถึงฝูงปลาก็ไม่เห็นน้ำเย็นใส ไส้เดือนมองไม่เห็นดินที่กินไป หนอนก็ไม่มองเห็นคูถที่ดูดกิน คนทั่วไปก็ไม่มองเห็นโลก ต้องทุกโศกหงุดหงิดอยู่นิจสิน ส่วนชาวพุทธประยุกต์ธรรมตามระบิน เห็นหมดสิ้นทุกสิ่งตามจริงเอ่ย